สวัสดีค่ะวันนี้อยู่
สวัสดีค่ะ ฉันเองค่ะแป้งนะคะ
กับแป้งพาลีพาลีค่ะ
แป้งผลิตผลิค่ะ
โอ้ย
วันนี้นะคะแป้งมาแกล้งเพื่อนนะคะ
วันนี้ จะมาแอบถ่ายชมพู่ลับยูค่ะ เล่นอะไรอยู่ไม่รู้หายไปไหนวะเนี่ย ไปค่ะไปเร็ว ศูนย์คน
เปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังดิ
เดี๋ยว หาดูก่อน มากันยัง แอบถ่าย เดี๋ยวเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังยังไงวะ อ๋อนี่ไง ทำไมขนชมพู่มันซับซ้อน มานี่เอง ไปดู
เขาจะดูเอง stream เนี่ย
จ้า มันไปไหนกันก็ไม่รู้ เราจะอยู่แถวนี้ สัตว์อีโบลา สวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่ เมื่อกี้ เน็ตหาย ไปอย่างเร็ว ไหนวะเนี่ย ให้ stream คนเดียว
เองพิมพ์แค่แอบถ่ายใช่ไหม
แอปถ่ายค่ะ ตอนนี้ยัง
ชื่อคลิปว่าอะไรคะ
เอ้ย ผิด
ชื่อคลิปว่าอะไรคะ
คลิปแอปถ่ายเฉยๆ
อ๋อค่ะ นี่ค่ะกำลังแอบดูนะคะ
ค่ะ อ้าว ทำไมอยู่ศูนย์คนนะ
คนดูอยู่ในขณะนี้ศูนย์
เฮ้ย โบนัสหายอ่ะเอง เขาบอกก็ได้วะ เอง
ชื่อคลิปว่าอะไรคะ
ทำไมเด็กจัง
กำลังแอบดูนะคะ นี่ค่ะ
ค่ะ
ถ่ายหรือยัง
อ้าว ทำไมอยู่ศูนย์อันนี้คือเดี๋ยว เฮ้ย โบนัสหายอ่ะเอง
สวัสดีโบนัส
เขาบอกก็ได้วะ แป๊บหนึ่ง
เองมีคนมาดูอ่ะ โอ้ยเล่นเนกกี้เหรอคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวเล่นให้ค่ะ
เดี๋ยวอีโบนัสใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่รู้
แน่นอนค่ะโบนัสค่ะ ดูไม่ออกเหรอ
สวัสดีค่ะ น้องโบนัสใช่ไหมคะ น้องโบนัสค่ะ น้องโบนัสสุดสวยค่ะ
สุด จะอ้วก นี่ดู การทำนะคะ ทำโคตรยากค่ะ บอกตรง ไปดูชมพู่เล็บขี้กันค่ะ
อยากให้เล่นเกมนิกกี้ก็บอกนะจ๊ะ
เฮ้ย หายไปไหนกันหมดอ่ะ ทำไมไม่มาสักทีอ่ะ ชมอยู่ไหนว่า เราคงออกจากไกลคงไม่ได้ เอ้ยเหมียวไปไหน นี่ นานพอสมควรเลย
นี่นะคะอันนี้นะคะ
อ้ายะ นี่นี่ เร็วๆดิอีดิ
ดึง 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 ดึง
จะเป็นสีอะไรมาเฉลยกัน
เดี๋ยวถ่ายให้นะคะ นี่นะคะ เป็นคนที่สวยมากเลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ ถ้าใครอยากให้แบบ live stream อะไรบ้างหรือว่าจะเล่นเกมนิกกี้ ROV อะไรอีกไหมคะอะไรอีกนะคะ
เดี๋ยว
ไม่ครับนะคะที่อยากให้มี EP ต่อไปนะคะ ก็คอมเมนต์กันมาเยอะๆแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กันเยอะๆนะคะ
ค่ะบ๊ายบายค่ะ อยู่ stream ยังไงวะ อยู่ไม่เป็นนะ
ตอนนี้นะคะเรา stream อยู่เนาะ
เล่นไหมครับดีกว่าค่ะ
เรามาเล่นไหมครับเหรอ
อยากเล่นอ่ะนะครับ
มีเกมอะไรบ้างอ่ะ เอาไหมครับได้บ้าง
ได้
นี่ค่ะเป็น Minecraft ของญี่ปุ่นเลย
ที่ stream อยู่ ญี่ปุ่นเหรอ
ใช่
อมนะเดี๋ยว ใช่ไหมครับจริงปะ
โอ้นางโบนัสนางโบนัส เอาไปทิ้ง
ใช่ไหมครับจริงหรือเปล่าเนี่ย
เอ้านางโบนัสนางโบนัส
ของอีชมพู่เนี่ย
โบนัสน่ารักมากมากเลยนะคะ
จะอ้วกค่ะ
เป็นคนที่หุ่นดีผอมสวยถ้าใครอยากได้คนนี้มาเป็นนะคะ ถ้าอยากได้คนนี้ไปเป็นแฟนนะคะ ขอเบอร์ได้นะคะ
อ่ะ คือแบบยืจะอ้วก
อันน้ำผู้หญิงเหรอ
ค่ะค่ะ ไหน ทำหนูมีลูกก่อน อีชมมาแล้วมาแล้วชมมา ชมมาแล้วอ่ะ
มีไปข้างค่าหมูค่าอะไรอย่างเงี้ยเราลงไปข้างล่าง
เดี๋ยวนะ พี่กำลังเล่นเลย โอ้ยกระโดดง่ายจัง นี่มันจะเด้ง เกือบ อ้าย ไม่นะ
ตายนะ
เกือบ ตกตาย โอม no
Not I don't
ไหนอ่ะดูหน่อย มีแป้งเขาขอเล่นหน่อย
อะไร เดี๋ยว
จะไม่ให้เล่นอีกแล้วนะอยาก stream ก็ stream เท่าไหร่ก็ได้เลยนะ
โดนเขาด่ามาโดยที่
ใครด่า
นะแบบกระโดดเหรอ ก็ดูน่ะ
มันนึงกันนึง
อยากจะ stream เท่าไหร่ก็ได้เองขอกระโดด
แล้วแหละ
เขาก็จะไม่ให้ stream แล้วก็ไม่ให้เล่น
ชมพู่
ตาย
พาเขาไปเล่นบอแบกหน่อย
ไปไปไปทางนี้ไป
ขอลองกระโดดได้ไหมเขายังไม่เคยกระโดดเลย ในโทรศัพท์อ่ะ
ตะวันถอยพี่หน่อย
เออทำไมอะ
แม่มามี่ขอดูหน่อยนะ
เฮ้ย วิ่งพลาดเกินอ่ะเองเขาวิ่งพลาด อะไร มาเขาขอดู
ดูตะวันดูตะวันดูอะไร พี่มามี่ขอเล่นหน่อยดิไม่ใช่ของพี่ หนูก็รู้แล้ว ระวังตายนะพี่มะเมียวเลย ตายจบ ไม่กอด ตายพอดีพี่มามี่เอาขอเล่นหน่อย ไปเรียนก่อนนะคะ
ถ้าเองไปกับเรานะเองจะเจอด่าใช่ไหม
เริ่มใหม่ ไอ้ของใครอะ
คะ
ของใครอะ
ของ อันนี้เครื่องนี้เหรอของพี่ชมพู่ค่ะ ค่ะ
อยากเล่นของพี่ชม อยากเล่นไม่เป็น
พี่ชมพู่ไม่ให้เล่นหรอกพี่ชมพู่โคตรขี้งกอ่ะ
พี่ชมพู่ขี้งกมากพี่ชมพู่ไม่ได้หรอก
ขนาดพี่เล่นยังไม่ได้เลย
ด่านนี้มันยากมากมันจะตกนะพี่
อุ้ย
โอกัสเองเลยเห็นทำไมนะ
เดี๋ยวย่องก่อน
พี่พามี่ระวังตา
ไม่โตพี่นั่นอยู่พี่เซฟอยู่ เนี่ยอุ้ยมันเด้งอะเองที่นอนอะ
ที่นอนสีอะไรกันแล้วขอเล่นต่อนะ
เนี่ย
ไม่เอา
อ่า
แต่ตอนนี้แต่
เขาว่าเขาไปทางนี้ดีกว่า เขากับเอเชียโดนด่ากลับมาก่อน อุ้ยเจ้าของนะด่าเอง
ของเจ้าของไง
เจ้าของหมานะแค่โดนไปแทนที่จะไล่หมาให้กับด่าเฉย
ไปมาแล้วเราด่าเลย
เอออุ้ยจะถอยหลังทำไมวะ จะถอยหลังทำไมคะ
เสร็จแล้วขอต่อนะ
โอเค เป็นบ้าอะไรคะมาเมียวเฮ้ย อุ้ยเอ็งมาเมียวเขารอดอะ
อันนี้เขาได้
จิ๊จ๊จ๊
ง่ายมากเลยเอ็งอย่าไปโดดหลาย step โดดแค่ step เดียว เอ็งอย่าไปทำแบบนั้นมันจะตกแบบนั้นแหละ
เพี้ย
บ้าอะไรคะเนี่ย
เฮ้ย <laughs> เหนียว เฮ้ยไม่น่าเลย เฮ้ยเอ้ยผ่านอะอุ้ยผ่าน จุ๊จุ๊อุ้ยกด save เฉย เปิดดูก็ไม่ได้ดูเนาะ โอ้ โมบะช่อ จุ๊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 ลืมกระโดดเจ๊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  นี่คืออะไร เฮ้ยเลเวล2ไหนอะโอ้เลเวล2เนี่ยเหรอเบชเนี่ยเหรอ อ้าวลืม ทำไมเตียงนอนเราไม่ผ่านกันนะแป้ง คะ อ่ะดู
เอือ เลเวล2โอ้ my god เอือ เจ็บเฉย ไม่ เอาใหม่เอาใหม่ แก้ตัว save ไม่ ไม่นะ ฉันไม่ถนัด
ไปเตียงนอนไปเตียงนอนเองผ่านเลเวลแล้วไปเตียงนอน
ยังไปผ่านแล้วเหรอ
ผ่านแล้วไงก็เลเวล2ยังไงเหยียบแท่นนี้ไงเห็นไหมเลเวล 2ไม่มีมาจากสมุด
ตอนนี้มีอะไรไหม
ฉันไม่ไปเตียงนอนไปเตียงนอนเองผ่านเลเวลแล้วไปเตียงนอน
ไม่ ทำไมมันไม่ไปอ่ะ
ผ่านแล้วไงเลเวล2ยังไงเหยียบแท่นนี้ไงเห็นไหมเลเวล2ไม่มีมาจากสมุด
เฮ้ยติดเสา
<laughs>
ว้ายอีกนิดเดียว
วิ่งวิ่งวิ่ง ก็ผ่านได้ที่สุดคือน่าจะสีม่วงเองครบผ่านได้ที่สุดอะผ่านได้เยอะที่สุดเตียงนอน
ฉันจะไม่ยอม ไม่ ฉันโดดไม่เก่งเลยอ่ะ โอ้ my god
ไหนไหนไหนลองหน่อย เฮ้มันเด้งดึงเด้งดึงอ่ะ ฮ่า ได้แล้ว
เอ๊ะว่าเล่นโหมดปกติกันไหม
เขาเราคิดโกงกันเถอะไหม มันไม่
อย่าโกรธเรานะ
เป็นอะไรเนี่ยเป็นไร เป็นอะไรเนี่ยเนาะ
เขาจะกลับแล้ว
พ่อมาบ่เหรอ
เออ